สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับบัตรสมาร์ทอสมหรือบัตรประจำตัวอสมของเรานั่นเองครับมีมาบอกอีกแล้วนะครับความเคลื่อนไหว เกี่ยวกับคนที่บัตรหมดอายุแล้วก็อสมใหม่นะครับที่ยังไม่ได้บัตรจะต้องทำยังไงบ้างนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับนะครับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับบัตรสมาร์ทอสมของเรานะครับหรือว่าบัตรประจำตัวอสมของเราที่เราใช้กันอยู่นะครับใช้กดเงินกันอยู่เดือนนี้นะครับจะมีพี่น้องอสมของเรามีปัญหาแล้วนะครับไม่สามารถกดเงินได้นะครับต้องไปเบิกกับสมุดบัญชีธนาคารเอาแล้วนะครับและก็ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับและเป็นวันหยุดยาวแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่มีแอปนะครับก็ไม่สามารถเบิกเงินออกมาใช้ได้นะครับก็ต้องรอหลังสงกรานต์เลยนะ สำหรับนะครับบัตรที่ว่านี้สำหรับคนที่ บัตรหมดอายุนะครับตอนนี้มีความเคลื่อนไหวแล้วนะ สำหรับคนที่บัตรหมดอายุนะครับจะต้องทำยังไงบ้าง ก็คือนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับรออยู่ที่บ้านนะครับรอทางธนาคารเขาติดต่อมานะครับเพื่อให้ไปรับบัตรเพราะตอนนี้นะครับบัตร สมาร์ทการ์ด อยู่ที่ธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่ธนาคารเรียบร้อยแล้วก็เขาก็มีคนสำหรับ ที่จะต้อง ทำบัตรใหม่ก็คือบัตรที่หมดอายุเขามีข้อมูลแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะ ทำทำให้เสร็จเรียบร้อยเขาก็จะโทรติดต่อเราไปนะครับเพื่อให้เรา ไปรับบัตรนะครับ แล้วถ้า คนอื่นๆนะครับได้รับบัตรหมดแล้ว และยังมีคนที่บัตรหมดอายุ แล้วไม่ได้รับบัตร พร้อมคนอื่นจะต้องทำยังไงนะครับ สำหรับคนที่ บัตรหมดอายุนะครับแล้วถ้าเกิดว่า ไม่ได้รับบัตรพร้อมกับเพื่อนๆเพื่อนๆคือได้รับหมดแล้ว เหลือเราคนเดียวนะครับเหลือเราอยู่คนเดียวที่ ยังไม่ได้รับบัตรจะต้องทำยังไง ก็ เอานะครับจะต้องถือบัตรเก่าของเรานะครับอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทำให้หายนะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้บัตรจำเป็นจะต้องใช้นะครับสำหรับบัตรเก่านะครับ ถ้าใคร ไม่ได้รับบัตรใหม่พร้อมกับคนอื่นๆนะครับ แล้วดูทีท่าว่ายังไม่ได้รับสักทีก็ถือบัตรเก่านะครับเข้าไปติดต่อที่ธนาคารได้เลยนะสำหรับ คนที่ ได้บัตรไม่พร้อมคนอื่นและคิดว่ามันล่าช้าเกินไปแล้วนะครับเราก็ถือบัตรเก่าเราเดินเข้าไปสอบถามที่ธนาคารได้เลยทันทีนะครับ ส่วนอสมใหม่นะครับ สำหรับอสมใหม่ ที่ยังไม่ได้รับบัตรนะครับสำหรับอสมที่เป็นอสมบัญชีหนึ่งนะครับ ที่เป็นอสมบัญชีหนึ่งก็คือคนที่ได้รับค่าป่วยการแล้วนะครับคนที่ได้รับค่าป่วยการแล้วนะ แล้วยังไม่มีบัตรนะครับยังไม่ได้บัตรไม่ว่าใครจะเป็นมา สี่เดือนห้าเดือนนะครับสองเดือนสามเดือนหรือเพิ่งเข้านะครับ จะต้องทำยังไงสำหรับอสมใหม่นะครับให้เข้าไปที่สสอนะครับขอหนังสือรับรองนะครับขอใบรับรอง ว่าเราเป็นอสมนะครับแล้วก็เอาใบรับรองอันนี้นะครับจากสสอ เข้าไปที่ธนาคารธกสไปยื่นให้กับเขาเพื่อขอบัตรสมาร์ทอสมนะครับมาใช้นะครับ มันจะ ได้เหมือนคนคนอื่นนะครับสำหรับนะครับข้อแตกต่างระหว่างบัตร คนที่หมดอายุกับอสมใหม่จะไม่เหมือนกันนะครับ คนที่บัตรหมดอายุนะครับก็คือ รออยู่เฉยๆเดี๋ยวทางธนาคารจะติดต่อมาเองแต่ถ้าของใคร ยังไม่ติดต่อมาเพื่อนได้รับบัตรกันหมดแล้วและตัวเองธนาคารยังไม่ติดต่อมาก็เอาบัตรเก่านะครับเดินเข้าไปที่ธนาคารเพื่อไปติดต่อขอบัตรใหม่อสมใหม่ ใครที่ยังไม่เอ่อยังไม่มีบัตรนะครับสำหรับคนที่ ได้เงินเดือนแล้ว ก็คือต้องไปขอใบรับรองจากสสอแล้วก็เดินเข้าไปที่ธนาคารเพื่อขอ บัตรสมาร์ทอสม นะครับก็ตามนี้ตามขั้นตอนนี้นะครับผมย้ำให้แล้วนะว่าจะต้องทำยังไงนะครับจะได้เข้าใจกันนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับและที่สำคัญนะครับกดแชร์ไปให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์ให้แล้วกดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ